สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปแบบคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกของผู้คนที่เขารู้จักกับคุณทั้งสนิทแล้วก็ไม่สนิทนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณและเขามีเรื่องที่จะชื่นชมคุณด้วยนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะบางทีเราอาจจะคิดมากคิดเยอะเกินไปฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูความคิดความรู้สึกของผู้คนที่เขารู้จักกับคุณกันส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะลัคนาราศีที่โดดเด่น Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ปราเซสราศีมีนธาตุน้ำอควาเรียสราศีกุมธาตุลมจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสวีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Libra ราศีตุลธาตุลมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 16 19 12 23 11 24 7 แล้วก็ 18 นะคะส่วนกำลังใจที่เราจะส่งไปให้ ทหารของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะหวังว่าทุกคนทุกท่านจะปลอดภัยและได้รับชัยชนะสำเร็จกลับมาและก็นะคะชีวิตของคนไทย เราทุกคนจะสงบสุขสันติภาพเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของคุณเนี่ยมีความโดดเด่นอย่างไรในสายตาของคนที่รู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถทรัพย์สินเงินทองหรือว่านะสิ่งที่คุณแสดงออก ให้ผู้คนได้เห็นนะคะ ขอไพ่10ใบ ลักษณะของคุณนะคะ คุณ เป็นคนที่ชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลชอบเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมนะคะสำหรับคนที่เขาเป็นคู่รักเป็นคนรักกับคุณเนี่ยนะคะมีในเรื่องของการที่เขาเห็นว่าคุณเป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญชอบเข้าวัดนะคะชอบเข้าไปกราบไหว้พระประธานนะที่อยู่ในวัด และพลังงานของคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ขุ่นข้องหมองใจอยู่นะคะหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเครียดอยู่นะคะแต่นะคะพลังงานของคุณก็ยังเป็นคนที่ได้รับโอกาสได้รับช่องทางทำมาหากินหลายๆช่องทางคุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีอนาคตที่ดีนะคะมีชีวิตที่ดีมีโอกาสที่จะสร้างรายได้สร้างความสำเร็จมากมายเป็นคนที่มีชื่อเสียงและ ตัวของคุณเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีนะคะ เป็นคนที่มอบ น้ำจิตน้ำใจให้กับเพื่อนให้กับสังคมนะคะ เป็นคนที่ช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ให้กำลังใจผู้อื่น เห็นอกเห็นใจและก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แต่ก็อาจจะมีพลังงานของบางคนที่ แอบนะคะ อิจฉาคิดร้ายกับคุณด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง แม้คุณจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามากแค่ไหนก็ตาม ก็อาจจะมีบางคนบางท่านที่เขานะคะหมั่นไส้ในตัวของคุณ ก็คิดว่าตัวของคุณเนี่ยนะ อาจจะมีการเสแสร้งแกล้งทำบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยอาจจะมีคนอิจฉาคิดร้ายกับคุณด้วย และก็อาจจะมีพลังงานของบางคนที่เขาอาจจะ ไม่สามารถที่จะ เห็นในเรื่องของ เดาในเรื่องของความคิดความรู้สึกของคุณได้นะคะ เพราะว่าตัวของคุณไม่ค่อยที่แสดงออกในเรื่องของความเครียดปัญหาบางอย่างในชีวิตตัวของคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถมีเซนส์อ่านใจ หรือว่าแม้กระทั่งนะคะพฤติกรรมของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง คุณก็ยังเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจนะคะ แล้วก็รับรู้ถึงพลังงานของบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดี และคุณก็สามารถควบคุมสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ ได้นะว่า มีใครบางคนที่อาจจะคิดยังไงกับคุณนะคะหรือว่าแสดงออกพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างกับคุณ และการที่ตัวของคุณนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาเนี่ย คุณก็มักที่จะให้อภัย แล้วก็ให้โอกาส แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนที่ทำให้คุณโกรธโมโห คุณเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ บางคนท่านเขามองว่าคุณเป็นคนใจร้อน อาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพการงานที่คุณมีความเร่งรีบ อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จนะ ก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบใจ เรียกว่าเหมือนกับมีพลังงานของความเป็นวัยรุ่นใจร้อนที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ผู้คนเขามองมาที่คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ ที่เป็นเจ้าของคลิปคลิปนี้ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟนะคะ Earth ธาตุดินพฤษภมังกร มาราศีเมษราศีพิจิก วีนัสราศีพฤษภราศีตุลแล้วก็อคอเรียสราศีกุมธาตุลมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 17 19 13 16 11 แล้วก็ 26 นะคะ อาจจะบอก 2 รอบนะ ท่านใดที่ อาจจะ เหมือนกับว่า ต้องการความชัดเจนในเรื่องของลัคนาราศีแต่การทำนายดวงของแม่หมอ การทำคลิปจะไม่เน้นในเรื่องของลัคนาราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้คนที่เขารู้จักกับคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณและเขาอยากจะชื่นชมอะไรในตัวของคุณ ขอดูหน่อยนะว่าตอนนี้เวลานี้ ตัวของคุณนะคะ มีความโดดเด่นอย่างไรในสายตาของผู้คนนะคะ ความโดดเด่น คุณ น่าที่จะมีการ บล็อก การกระทำคำพูดบางสิ่งบางอย่าง นะคุณเหมือนกับว่าไม่เปิดเผยตัวตน ไม่เปิดเผยความรู้สึกไม่เปิดเผยความเครียดไม่เปิดเผยปัญหาใดๆที่คุณกำลังเครียดวิตกกังวลใจอยู่เพราะว่าสิ่งที่คุณเหมือนกับวิตกกังวลใจเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตก็ได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานและคุณมีความรู้สึกว่าการที่ตัวของคุณแม้คุณจะบ่น หรือว่าโพสต์โซเชียลเนี่ยหรือว่าเล่าเรื่องราวความทุกข์นะคะออกไป ก็อาจจะไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ฉะนั้นคุณก็เลยเก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะเก็บความเครียดเก็บความวิตกกังวลใจเก็บปัญหาเรื่องราวต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความคาดหวังความสำเร็จไว้ในใจและคุณคิดว่าคุณนะคะเหมือนเกิดมาเป็นผู้ให้อะนะคนอื่นอาจจะช่วยเหลือคุณไม่ได้หรือว่าคุณอาจจะไปเคยขอร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วแต่ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ ฉะนั้น คุณจึงคิดว่านะคะคุณเป็นคนที่สามารถจะสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้คาดหวังให้ใครมาช่วยเหลือคุณและคุณจะลงมือทำเองและคุณจะมุ่งมั่นตั้งใจนะคุณอาจจะกำลังจะหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของธุรกิจการงานที่คุณคาดหวังความสำเร็จนะคะและเป้าหมายในชีวิตของคุณคือความร่ำรวยความมั่งคั่งตัวของคุณก็ยังนะไม่ลืมที่จะมีจิตใจที่เมตตาแบ่งปันช่วยเหลือแล้วก็ support คนอื่นนะคะก็ยังมีความเห็นอกเห็นใจก็ยังมีความอ่อนโยนก็ยังมีความน่ารักอัธยาศัยดีสำหรับบุคคลอื่นๆอยู่เสมอนะคะแม้ตัวของคุณจะยังไม่สำเร็จแม้ตัวของคุณอาจจะยังเหมือนกับกำลังนะทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่คุณก็ยังนะคะมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนมองเห็น ความสำคัญนะคะของบุคคลอื่นอยู่ดีนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่รู้สึกว่า ตัวของคุณอาจจะยังไม่ได้สำเร็จเลยสักทีเดียวอาจจะยังไม่ร่ำรวยอาจจะยังไม่มีในเรื่องของอาชีพการงานที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะคะไปถึงเป้าหมายในชีวิตแต่คุณก็ยังนะคะมีความเมตตากรุณานะต่อเพื่อนๆต่อสังคมที่อยู่รอบๆตัวคุณอยู่นี่คือพลังงานของคุณนะคะในสายตาของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนที่เขารู้จักกับคุณไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงหรือว่าโลกโซเชียล เขา อยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาชื่นชมอะไร ในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ ว่าผู้คนที่เขารู้จักกับคุณเนี่ยนะคะ ทั้งชีวิตจริงแล้วก็โลกโซเชียล เขาชื่นชมอะไร ในตัวคุณ The Moon เขานะคะก็รู้นะคะว่าคุณเนี่ยมีความทุกข์อกทุกข์ใจ นะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะบางคนท่านคือ อาจจะทำโซเชียลนะคะ อาจจะทำบ้านฟ้ายังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ได้ตั้งค่าสร้างรายได้ ก็ยังมีความมุ่งมั่น ก็ยังมีความตั้งใจที่อยากจะ สร้างความสำเร็จต่อไปนะคะ ผู้คนเขาก็รู้แหละว่าคุณยังอยู่ในเส้นทางอยู่ในช่วงระหว่างของการสร้างตัวตนสร้างรายได้อยู่นะคะ และยังไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาก็รู้นะคะว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จมาอย่างหนึ่งแล้วนะ คือแบบเป็นคนที่เพียบพร้อมเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และเขาก็รู้ว่าคุณน่าที่จะสามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ แต่ตอนนี้แม้มันยังจะไม่สำเร็จนะ แต่เขาก็คอยส่องคอยดูคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ห่างๆ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวของคุณจะประสบความสำเร็จ และคำชื่นชมที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็บอกว่า ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องหักโหมมากจนเกินไปนะ คนอย่างคุณเนี่ยเก่ง มีความรู้มีความสามารถมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาเยอะแยะมากมาย เป็นที่รักของเพื่อนๆ แล้วก็สังคมนะ เพื่อนๆจะคอยสนับสนุน คอยให้ความช่วยเหลือคุณเต็มที่เลย ขอให้คุณนะ มุ่งมั่นตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันถูกตามกฎระเบียบนะคะ หวังสิ่งใดต้องการสิ่งใดทำไปนะคะ อย่าย่อท้อ อย่าถดถอย อย่ายอมแพ้นะคะ เขาคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ และเขาก็เชื่อว่าคุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะ ผ่าน ในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ได้นะคะ และ ผู้คนที่เขารู้จักกับคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่า คุณน่าที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของอาชีพการงานที่คุณทำมาก่อนเนี่ย คุณเป็นคนที่มีภาระความรับผิดชอบ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่ามีในเรื่องของฐานะการเงินการงานนะคะที่มั่นคงอยู่แล้ว ดูเป็นคนที่มีความพร้อม ดูเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้ว แม้คุณจะประสบพบเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่านะคะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย พวกเขา รู้ดีว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะทำให้ตัวของคุณเป็นคนที่สามารถที่จะต่อสู้สามารถที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้นะแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนมากๆเป็นคนที่มองการไกลนะเป็นคนที่มีอนาคตที่ยาวไกลเป็นคนที่เหมือนกับ ผ่านปัญหาผ่านมรสุมนะชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีน่ารักอัธยาศัยดีฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะเขาอยากจะชื่นชมคุณที่คุณสามารถจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้และคุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะแล้วก็อาชีพการงานที่คุณทำเหมือนกับว่า คุณมีความตั้งใจที่อยากจะประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณทำเขาเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่แบบเรียกว่าอยู่ในศีลธรรมเป็นคนที่จิตใจดีมีความมั่นคงมีความเด็ดขาดมีความจริงจังนะที่อยากจะประสบความสำเร็จและก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละนะคะเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมนะคะเขาเชื่อว่าอาชีพการงานที่คุณทำสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนเขานะคะก็ยังคอยส่องคอยดูเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ และ คนที่เขารู้จักกับคุณนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเขายังคอยสนับสนุนคุณเขายังคอยอยู่เคียงข้างคุณและเขาอยากจะให้คำปรึกษากับคุณถ้าหากคุณมีบางเรื่องที่คุณนะคะสงสัยหรือว่าอยากรู้และเขาอยากจะให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปได้แล้วก็เหมือนกับ ผ่านในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะคือเหมือนกับได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดนะคะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะเป็นคนที่เหมือนกับมีในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตที่มั่นคงเป็นคนที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เชื่อถือนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณด้วย เขาอยากจะชื่นชมอะไรเขาบอกว่าอีกไม่ช้าไม่นานคุณก็จะ เรียกว่ามีการพัฒนาหรือว่ามีในเรื่องของโอกาสนะเข้ามาในชีวิตตัวของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนเขาเชื่อว่าคุณเก่งเขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ดวงดีมีโชคและคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีในเรื่องของการที่ เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีโซเชียลและตัวของคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีความทุกข์ลำบากอะไรนะคะณตอนนี้เวลานี้เขาจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณให้คุณสามารถที่จะพัฒนานะคะแล้วก็เรียนรู้นะแล้วก็มีประสบการณ์ที่จะทำให้ตัวของคุณผ่านอุปสรรคไปได้นะแล้วก็สำเร็จได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคือน่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการที่ เดินไปสู่เป้าหมายของคุณเองนะคะ และ ผู้คนที่เขารู้จักกับคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องนอนดึกนะคะ ให้คุณดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายจิตใจของตัวเองนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งรีบ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ย เหมือนกับจริงจังจนเกินไป เครียดจนเกินไป นะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะ ให้อดทนให้ใจเย็นๆ ให้ค่อยๆทำนะ ค่อยๆคิดต่อไปนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณรอคอยมันจะสำเร็จแน่นอน ขอให้คุณเหมือนกับว่าคืออย่าย่อท้ออย่าถดถอย เขาจะคอยส่องนะคะ คอยเป็นกำลังใจกับคุณนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณจะสามารถที่จะ ได้รับชัยชนะและความสำเร็จได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณเนี่ย แล้วก็คุณจะสามารถเนี่ยเริ่มต้นนะทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเต็มเปี่ยมนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างในตัว คุณจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ คุณจะสามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสำเร็จได้แน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองว่า เอ้ย คุณน่ะเป็นคนที่มีของนะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อีกไม่ช้าไม่นาน คุณก็จะ ประสบความสำเร็จแน่ๆ บางคนท่านคือแบบทำบ้านฟ้าเนี่ยยังไม่ได้เครื่องมือนะคะ ก็ยังไม่ได้ตั้งค่าสร้างรายได้นะ อีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยคุณก็ได้แล้วนะคะ สำเร็จแล้ว ผู้คนที่เขารู้จักกับคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียนรู้และก็เข้าใจปัญหาทุกสถานการณ์ได้ คุณเป็นคนที่มีความอดทน คุณเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นนักรบเป็นนักสู้นะ เป็นผู้กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถฉลาด ในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการทำธุรกิจการงานอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว เอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้วนะ เป็นคนที่ดูแบบ มีความร่ำรวยนะคะ แล้วก็หาเงินเก่ง มีความรู้ มีความสามารถอีก ฉะนั้นสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย ไม่ช้าไม่นานคุณก็จะสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวของคุณได้นะคะ และเขาชื่นชมอะไรล่ะนะคะ ชื่นชมในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่มีความกตัญญู เป็นคนที่เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่ามี เหตุการณ์มีเรื่องราวที่ทำให้คุณเหมือนกับชักช้านะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็เห็นนะว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะยอมรับนะคะ ในช่วงเวลาที่เหมือนกับจะต้องหยุดพักนะคะ แต่เขาก็เห็นว่าคุณก็มีความสุขดี คุณก็แสดงออกว่าคุณเหมือนกับว่าสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เขาก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีไฟ นะคะ มีในเรื่องของความที่อยากจะไปถึงเป้าหมายและความสำเร็จเร็วๆ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าคือไม่ว่าจะเจอสถานการณ์เจอความทุกข์เจอปัญหาอะไร ก็ไม่สามารถทำให้คุณหยุดนะที่จะนะจะเผชิญกับ ความทุกข์ต่างๆได้ คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อเป้าหมายเพื่อความสำเร็จนะคะ อย่างจริงจัง นะเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่ไม่หมดไฟ เป็นคนที่มีกำลังกายกำลังใจนะคะ และเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า เขาเป็นกำลังใจให้กับคุณนะ เขาอยากจะเหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ อยากจะให้เขาช่วยเหลือก็บอกเขาได้ เขาจะช่วยแนะนำแล้วก็บอกคุณนะคะ เขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบนิสัยดีน่ารัก อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ อัธยาศัยดี มีในเรื่องของการที่แบบมีความรักมีความเมตตา นะคะ และต่อตัวของพวกเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้คุณผ่านปัญหาผ่านสถานการณ์วิกฤตต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณให้คุณประสบความสำเร็จด้วย นี่คือสิ่งที่ผู้คนที่เขารู้จักกับคุณเขาอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณ แล้วก็ชื่นชมในความอดทน ในความรู้ในความสามารถ ในความเก่ง ในความขยันของคุณ ในความที่ตัวของคุณนะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ